คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง ดี เอ็ม Home Design Your Life with Us และ Our Home Made สุขุมวิท สี่สิบเก้า
อือหือบ้านใหญ่ เดี๋ยวเอาให้เหมือนแบบนี้นะ นี่นี่ของจิ๋วนี่นี่
โหยากไปปะ
อ้าว
ขอเวลาสักเดือนหนึ่ง
<laughs> เดือนหนึ่งเลยเหรอ
เชื่อว่าต้องปั้นได้แน่นอนค่ะคุณก๊อต
อือหือ
ดูดิเออ นี่ เฮ้ย
ทำแบบอย่างนี้เลยนะ อ่ามีน้ำจิ้มอ่ะคุณผู้ชมคะ
อืมแต่ว่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากำลังพูดถึงนี่ค่ะ งานปั้นของจิ๋วที่ทำมาจากดินค่ะ นี่ก๊อตดูดิ
อืม
เหมือนของจริงที่ย่อขนาดมาเลยเนาะ
เห็นไหมเหมือนของจริงเนาะอ่าใช่ แต่ว่ามันจิ๋วมากอะเวลาปั้นคงยากอะคงต้องแบบเพ่งสายตาแบบเนี้ย ยากเนาะ
สำหรับพวกเรา
อืม
น่าจะไม่ง่ายแต่สำหรับคนคนนี้ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอน เพราะว่าเขาคลุกคลีกับงานปั้นมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงพี่หน่อยค่ะ เจ้าของเพจ Nannidneenoi ผู้ผลิตงานปั้นของจิ๋วค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่หน่อยนะคะ เกี่ยวกับงานปั้นของจิ๋ว แล้วมาดูกันค่ะว่าเจ้าดินก้อนนี้ปั้นออกมาจะเป็นรูปอะไร
อืม
ไอ้ที่ว่ายากเนี่ยอาจจะง่ายก็ได้
อ๋อจริงนะ
เนาะจริง
ลองมือเลยนะ
ต้องลอง
ลองเลยนะ
ค่ะ
เอาแบบนี้นะ
โอ้โห เอาอะไรอะเอาอะไรนะ อยากได้อะไรบ้าง
ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอโอ้ย
เออ
เอาไข่เจียวไปแล้วกัน
ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้
ก่อนจะตกงาน
ค่ะ
ก็ไปเจอเพื่อน
อืม
ค่ะ
ที่ทำของจิ๋วด้วยกัน
อืม
เขาเรียนเรียนไทยวิจิตรศิลป์เหมือนกัน ก็ไปเจอโดยบังเอิญก็รู้สึกว่างานนี้มันมันเหมาะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเริ่มดอกไม้มาก่อน
ค่ะ
งานดอกไม้พอเสร็จแล้วก็ถามเขาเรียนรู้ยังไงอะไรยังไง
อืม
เขาก็ไม่ได้สอนอะไรนะคะเขาก็เอาหนังสือญี่ปุ่นมาให้ปึ้ง
ค่ะ
เอามากองให้ตั้งหนึ่ง
ค่ะ เออ
อืมเอาไปดู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดินดินเดี๋ยวบอกให้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปอ่านก่อน
ไปอ่านก่อน
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ปั้นปั้นปั้นไป แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอเพื่อนที่เรียนที่วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเห็นว่าเราชอบของจิ๋วบอกว่าเอ่ออาจารย์ปิยนุชเนี่ย เปิดบูธที่ River City นะ
ค่ะ
อืม
ไปสิ มีสอนนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ลงเรียนเลยเรียนเรียนเรียนเหมือนเรียนเก็บหน่วยกิตนะคะ
อืม
แล้วก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
เรียน กับครูที่เป็นรุ่นพี่ที่เพาะช่างอีก
อืม
อืม
สะสมวิชาไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนตกงานแล้วเราก็มาทำกราฟิกได้
ค่ะ
อืม
สามปีแล้วก็ค่อยๆทยอยทำเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแฟนก็บอกว่าทำทำไม
อืม
ค่ะ
อืม
ก็บอกว่ามันมันเครียด
มันเริ่มรู้สึกชอบรู้สึกรักรู้สึกอยากทำได้ยังไงคะ
มันเห็นอาหารที่เราชอบที่เรากินเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะแบบว่า จำลองมันออกมาเป็นเป็นงานเหมือนกับ งานที่เราชอบอะแล้ว
อืม
อาหารเดี๋ยวนี้มันมันมีทั้งฟิวชั่น
โอ้หลากหลายอืมอืม
มันหลากหลาย เอ่อเค้ก
ค่ะ
ปีนี้เค้กหน้านี้ปีหน้าอีกเค้กอีกหน้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันท้าทายอะมันไม่เหมือนดอกไม้ดอกไม้มันก็
อืม อืมอืม อืม
อืมอืมค่ะ
กุหลาบก็คือกุหลาบ
อ่า
อืม
มะลิก็คือมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะอืม ท้าทายในการปั้น
ใช่
ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ใช่
อืม ช่วงช่วงนั้นที่เราจะเราก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆตอนนั้นถามปั้นในความคิดเราปั้นสวยหรือยังถูกใจตัวเองหรือยัง
ใช่ ไม่สวยอะ
อืม
ไม่สวยเลยก็เนี่ยค่ะอันเนี้ย
ท้อไหมพี่ ไหนฮะ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
เมื่อสิบปีที่แล้วอันนี้เริ่มเริ่มเลยใช่ไหมคะก็โดยรวมก็โอเคนะถ้าดู
ใช่ค่ะ อืม
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนายังไงต่อพี่หน่อง
ก็เอาไปแจกเพื่อนก่อน
ค่ะ
ถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเหมือน
อ่าแล้วแล้วตอนนั้นเอาไปแจกเพื่อนบอกว่าอะไรพี่
เอาอืม ค่ะแจก เพื่อนก็บอกเหมือน
อ้าวก็โอเคแล้วนี่
อืมใช่แต่แฟนไม่สนับสนุน แฟนบอกไปปั้นควายดีกว่า เพราะว่ามือมันใหญ่มาก
อ่า
อื ม
อย่างตอนนั้นอ่ะฝึกต่อ
อืม
มันไม่เหมือนฝึกมัน
มันเหมือนยังไงฮะ
เหมือนทำสมาธิเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราทำ graphic design อย่างเงี้ย
อืม
เวลาลูกค้า บัฟมาหรืออะไรมาเนี่ยมันจะเครียด
อืม อ่
ค่ะ
แล้วก็เริ่มแบบค่อยๆ
า
ค่ะก็คืออย่างคน
ปั้น
ค่ะ
อื่นอาจจะฟังเพลงคลายเครียดแต่ของพี่หน่อยก็คือเป็นการปั้นคลาย
ใช่ใช่
ปั้นเป็นการวิธีการนี้ที่ทำให้คลาย
เครียด นะ
ใช่แล้วก็เก็บเก็บไว้เรื่อยๆเก็บไว้เรื่อยๆแล้วก็เพื่อนบอกว่ามีบูธครึ่งหนึ่งเอาไหมที่ศูนย์สิริกิติ์
เครียดมีสมาธิได้ ค่ะ อ่
ค่ะ
อ่าเพื่อนขายหิน
า ค่ะ
เราขายของจิ๋วเท่านี้เองบูธ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างตอนไปออกบูธ
เท่านี้ ดีมากค่ะ
ค่ะ
เหรอฮะ
เออเหมือนเหมือนจังเหมือนอืมหนูดีใจ
เหรอเหรอ แล้ว
ตอนนั้นเรา
ฮึกเหิม
เขิมอืมกำลังใจมา
อืม ใช่
แฟนมาฟังไหม
ไม่ไม่ไม่เขาเขาบอกว่าทำได้กี่บาท
แฟนอะ ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเราเราเรา
ไม่ไม่ท้อ
ไม่ท้อ
อืม
ทำต่อ
ทำต่อ
ค่ะ
อืมตอนนั้นที่ไปขายขายขายได้ไหมคะ
ขายได้ขายหมดด้วย
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นมี
อืมก็มีแค่น้ำน้ำพริกกะปิผลไม้อาหารญี่ปุ่น
อ๋อ
อืม
สามอย่างเอง
ค่ะ
น้ำพริกกะปินี่
ใช่
โอ้
มันจิ๋วมากเลยอะแสดงว่าเสียงตอบรับดีมาก
นี่ขอแอบ
ค่ะ
ค่ะเราเริ่มมองยังไงต่อ
นี่
ก็ยังยังไม่อะค่ะ
ค่ะ
อืมจนกระทั่งแบบป่วยบ่อยมากเข้าโรงพยาบาลบ่อย
เออเออ อืมอืม
เพราะว่าทำงานกราฟิกนี่เช็คก็เด้งเงินก็เก็บไม่ได้
อืมเครียดนะพี่เนาะอืม
ลูกค้าก็แบบว่า
แกแล้วแกอีกเออ
เออ เข้าโรงพยาบาลแบบว่าเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยแบบตัดสินใจบอกแฟนบอกว่า เลิกนะ
อืม
อืมขอมา รีแลกซ์กับตรงนี้แต่ก็ยังไม่ขาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จนกระทั่งแบบเปิด Facebook เอง
อืม
ตอนแรกแบบว่าซื้อเอ่อเพราะให้พ่อค้าคนกลางเอาไปขาย
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือจำนวนเยอะมาก เยอะมากทำไม่ทัน
อ๋อทำคนเดียว
ค่ะ
เอ่อทำคนเดียวแล้วพอเสร็จแล้ว
อืมอืม
มันก็ยังไม่พอใจ
อืม
กับคนรอบข้างที่แบบมองเราแบบว่าเฮ้ย ทำไม ไม่ไปไหนสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบประกวดโอท็อปเลย
อ่าแสดงว่าเอาเอาเสียงตรงนั้น
อื ม
ใช่
มาเป็นแรงฮึด
ใช่
เพื่อให้เกิดแบบเอาว่าเดี๋ยวต้องลองสักตั้งหนึ่งประกวดโอท็อปเลย
เออใช่ โอท็อปปีแรกก็ตกกระป๋องเลย
ตอน ตัวก็ <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นเอาอะไรประกวดพี่
เอาเอาแบบผลไม้จิ๊ดเดียวอ่ะ
พวกนี้ อ่าฮะเรายังไม่รู้แนวใช่ไหมว่าเขาต้องเอายังไง
อ่า ใช่ใช่
อืม
ผลปรากฏก็เริ่มเริ่มรู้แนวรู้แนวว่าทำแบบอลังการแบบเป็น
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
อ๋
ท้อไหมท้อไหมตอน
ตู้เป็น
อ
นั้นอะตกกระป๋องอะ
ไม่ท้อฮะไม่ท้อ
สู้อีก
สู้
อืม
อืม
อ่ะประกวดปีสอง
ก็แบบปีสองก็เอาแบบ
อืมยังไงนะ
เนี่ยแหละ
ห้า
อลังการเนี่ย
โอ
ค่ะ
ทั้งชุดอย่างเงี้ยผลปรากฏว่าสี่ดาวปึ้งไปเลย
้
มาเลย
อ๋อ
เออ
จากตกกระป๋องปุ๊บมาสี่ดาวเลย
ใช
อ
ต่อนนั้นื
ม
หัวเราะเสียงไงอืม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 อ๋อยังเหรอ
อืมยังยัง <laughs> ไม่ไม่ความสำเร็จของพี่หน่อยก็คือณณจุดนั้น
ค่ะ อืม
จะไม่จะไม่แบบ
ค่ะ
ฮึกเหิมตลอดแบบฟูตลอด
อ่า
ค่ะ แล้วสามีล่ะคะ
ไม่เห็นด้วย
ยังไม่เห็นด้วยอยู่
ยังไม่เห็นด้วยสี่ดาวก็ยังไม่เห็นด้วย
อืม
ตอนนั้นได้สี่ดาว
สี่ดาวเสร็จแล้วก็พออีกสักสองปีก็ห้าดาว
ไงต่อ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะห้าดาว
อ๋
นี่คือ
อ่า
อ
คือเริ่มมีเรื่องมีราวมากขึ้นนะ
ใช่
จากที่เป็นของจิ๋วมีภาชนะใส่มีเรื่องราวว่าอาหารแบบนี้มีต้องเป็นรถเข็น
อืม ใช่ อ่ามีเรื่องราว ใช่ต้องมี story เออเพราะว่าเพราะว่าการประกวดโอท็อปเนี่ยทุกอย่าง
แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยอ่า อืม
ค่ะ
ต้องมี story
ต้องมี story อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนั้น สองปีได้ห้าดาว หัวเราะได้ยัง
ก็ ไม่อะก็เฉยๆอืมไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อ
ไม่เหรอเหรอ
ชื่นชมกับมันเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่ว่ามันถือว่าเป็นการเปิดโอกาส
เป็นการเปิดโอกาสเราได้เราได้อบรม
อ่าตอนนั้นเราเริ่มอะไรบ้าง ค่ะ
อบรมฟรี
อืม
ค่ะ
เราได้สัมมนาฟรี
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็
ช่องทางการตลาด
ช่องทางการตลาดเปิด Facebook เอง
อ่
อ
แฟนืไม่
ม
า
ทำให้
เออ
<laughs> เขาบอกว่าจะขายใคร
อืมอืมอืมวันแรกที่เปิดเอาของเข้าไป
อืม อืม
รูปให้ดู
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเสียงตอบรับจาก Facebook
เป็นยังไงรูปไม่สวยเลย
เหรอ
โละใหม่ให้หมดทำใหม่ แฟนบอก เลยต้องถ่ายรูปใหม่ทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
ใหม่หมด
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
แต่แล้วสุดท้ายแฟนก็มาเห็นไหมล่ะ
สามีก็แอบช่วยอยู่นะเออ
แอบแอบแต่อยู่แอบห่างๆก็บอกว่า
อ๋อ
รูปไม่สวยก็ถ่ายรูปใหม่โดยการซื้อกล้องใหม่อะไรใหม่
อืม อ่า ลงทุ
โอ้โ
หมดเลยลงทุน
นละเพราะตอนนั้นมองมองอะไรไว้
ห
มองว่าเราเราอยากเป็นเอกเทศแล้วอ่ะก็เลยเปิดเพจแล้วก็
อืม ค่ะ
สอนบ้าง
อ่
ค่ะ
ทำเวิร์กช็อป
า
ปีหนึ่งสอนกี่ครั้งอะคะพี่หน่อย
ปีหนึ่งอยากจะสอนแค่สองครั้ง
ค่ะกลุ่มคนเขาก็จะมีกลุ่มคนเฉพาะระดับหนึ่งถูกไหม
เฉพาะระดับหนึ่งมันเป็นมันเป็น niche product อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมซึ่งก็อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่คนชอบ
คนชอบก็ชอบ เหมือนเหมือนกับเรา เราชอบงานศิลปะของใครคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เราก็จะตามของคุณคนนั้นืไปอะไรอย่าง
อ ม
ค่ะ
เงี้ย